เวทีก็คือคันนาการพูด
ใครคิดถึงพี่กัน คอมเมนต์มาได้เลยจ้า และถ้าใครเห็นหลังพี่กันจะมี ต้าหัวโปรยกำลังจะมาแล้วนะ ต้าหัวโปรยกำลังจะมาแล้วนะทุกคน กดแชร์กดแชร์บอกต่อเพื่อนๆได้ พี่กันนภัทรครับนี่หล่อมากวันนี้นะฮะ <laughs> พี่กันก็เป็นหนึ่งหนึ่งใน อะไรนะนักแสดงของเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ด้วยเหมือนกันนะครับผม และเพิ่งมีละครที่เพิ่งจบไปและสนุกมากนั่นก็คือไมโครโฟนม่วนป่วนรักนั่นเองนะครับผมเรตติ้งดีมากๆเลย ใครคิดถึงพี่กันคอมเมนต์มาได้เลยว่ามีคนกรีดการ์ดด้วย มีคนกรีดการ์ดด้วยนะฮะ รอโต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 ้เดินไปแล้วนะ แล้วใครอยากดูเดี๋ยวต้นคลิปย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้ว่าพี่เราสัมภาษณ์พี่โตโต้กันด้วยนะ หรือถ้ามีโอกาสอีกเดี๋ยวจะพามาเจออีกนะ
โอ้ ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ต้นข้าวมาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ มาปูมาดูมาฟังแต่ละเล่นแต่เอาแต่ละเล่นแต่แต่ละเล่นแต่
นี่ดาราตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่เขานั่งเขาเมื่อย
นะ ไม่ได้เมื่อย เนี่ย
ว่าเอาคนมาแบบพยุงให้ลุกขึ้นมา
แต่แฟนเขาหล่อมากนะเห็นยัง
ก็รู้สึกว่าปีนี้งาน งานละคร